แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ อยู่ไป มีแต่นำความเดือดร้อนมาให้
จัดการเลยสิ ยังไงพวกคุดอย่างข้าก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรอยู่แล้ว
เจ้ามันมากๆ ข้าไม่เคยคิดแบ่งชนชั้นกับเจ้าสักนิด ทุกคนคือลูกหลานของข้า
ก็เพราะแบบนี้ไงข้าถึงต้องทนทุกข์ทรมานก้มหัวให้เหล่านาคและคอยเป็นที่รับใช้
หยุดคำพูดบาปหนาของเจ้าซะ เราเป็นผู้ทรงศีลไม่เคยคิดถึงอำนาจใดๆ
ดีพวกผู้ทรงศีลทั้งหลายทำดีกันเข้าไปสุดท้ายทุกคนก็ว่าข้าเลว
งั้นอย่าอยู่เลย
ท่านปู่
ฉัตรเทพนี่เจ้า
ข้าไม่ยอมให้พ่อปู่ ทำแบบนี้เด็ดขาด นางคือคนรักของข้า
คนรัก คนรักหรือ ข้าสั่งสอนเจ้ามาอย่างดี ถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างให้ วันนี้ เจ้าตอบแทนข้าแบบนี้หรือ ฉัตรเทพ ท่านปู่พุทธาข้าคงปล่อยไว้ไม่ได้
ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้ายินดีคืนให้ พ่อปู่ จงรับคืนด้วย
พี่ฉัตรเทพ พ่อปู่อย่าทำอะไรพี่ฉัตรเทพเลย
เรื่องของผู้ใหญ่ เราไม่ควรเข้าไปยุ่ง
ไอ้คนหัวดื้อหัวรั้น อย่าได้ออกมาเลย จงทบทวนความผิดให้ดี คิดได้เมื่อไร ค่อยออกมา ไปซะ อัมพิกา ต่อไปนี้ประตูป่าหิมพานต์จะปิดเป็นเวลา100 ปี ห้ามใครเข้าออก ข้าต้องรักษาตัว นี่คือแก รักษาไว้ให้ดี ชะตาป่านี้อยู่ที่เจ้าแล้ว
ครบกำหนด100 ปี ป่าคงเปิดแล้วล่ะ เจ้าแน่ใจนะว่าจะไม่กลับไป
ด้วยผลใดข้าต้องกลับไป
เวหนจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ก็ผ่านมา100 ปีจากเหตุการณ์ในวันนั้น
แค้นครั้งนั้นข้าไม่มีวันลืม รอข้าได้พลังกลับมาทั้งหมดเมื่อไหร่ข้าจะถล่มป่านั้นให้เละ
นาคหนึ่งตนจะมีแก้วมณีนาคาคนละหนึ่งชิ้น ถ้าพวกเราดูดพลังของพวกมันมาทั้งหมด พลังของพวกเราก็จะมากขึ้น
ใกล้15ค่ำเข้ามาแล้ว พวกนั้นจะต้องขึ้นจากน้ำ อีกไม่นานข้าจะต้องแก้แค้น ข้าจะตั้งเมืองใหม่ของข้าขึ้นมา และข้าจะเป็นกษัตริย์เอง เจ้าคอยดู พวกมนุษย์ทั้งหลายจะต้องตกเป็นบริวารของข้า